อาทิตย์ที่ผ่านมานี่อ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ
อืม ค่ะ
Pocket Book เล่มใหม่นะฮะของเพื่อนรักเราเองกาละแมพัชรศรีเบญจมาศเนี่ยเพิ่งออกมาเล่มล่าสุด
อืม
เขาชื่อว่าปัจจัยที่ 5 Happy Story นะฮะ
เป็น bestseller แล้วนี่
อะไรล่ะปัจจัยที่ห้าอะไร
ตอนนี้ต้องขอบอกว่าติดอันดับ bestseller แล้วนะครับ
อืม
คือเอาจริงๆปกติพัชรศรีเนี่ยเขาจะเขียนหนังสือปีละเล่ม
ตอนนี้
กาละแมเนี่ยจะเขียนหนังสือปีละเล่ม จริงๆแล้วแบบว่าเล่มเนี้ยนางก็จะเขียนแบบว่าแต่นั่งอ่านปุ๊บแล้วมันใกล้ตัว
ก็จะไปตามที่ต่างๆแล้วเขียนใช่ไหม
พี่ตั๊กเมื่อวานพยายามนั่งอ่านเป็นคนที่แบบชอบอ่านหนังสือของคนรู้จัก
อ่า
อ่านแล้วใกล้ตัว
อะไรคือปัจจัยที่ 5
สำหรับฉันเหรออะไรคือปัจจัยที่5
เอออะไรคือปัจจัยที่ห้า
คืออย่างนี้คนเรามันจะมี4ปัจจัย
ใช่
มีอะไรบ้างพี่ตั๊ก
มีอาหารอะไรเรื่องเครื่องนุ่มห่มยารักษาโรค
แต่สำหรับตัวเราเองเนี่ยทุกวันนี้โทรศัพท์มันคือปัจจัยที่5
บ้าน แล้วกะละแมบอกว่าอะไร
ก็เขียนว่าอินสตาแกรมเนี่ยทุกวันนี้มันกลายเป็นปัจจัยที่5 หรือ
เหรอ
การทำศัลยกรรมเพื่อชักนำผู้ชายก็ถือว่าเป็นการตัดปัจจัยที่5แต่ลืมบอกว่าจะ
ชักนำผู้ชาย
ปัจจัยที่5กับอริยสัจสี่นี่อันเดียวกันไหม
เอาอีแจ๊
ไม่อันนี้ไม่รู้ไงเอาถามแบบเด็กๆไม่รู้ไง
นี่แต่ว่ากะละแมเขามีอะไรฝากถึงพวกเราด้วยไปฟังกันดีกว่าเนอะไป
อ๋อเหรอ
อ่ะไปดูไปดู
ฟังกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ปัจจัยที่ 5 นะคะ หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของดิฉันเองนะคะ เล่มที่ 21 แล้วค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะไม่ได้เหมาะเฉพาะกับผู้หญิงหรือว่าแค่ผู้หญิงโสดหรืออะไรเท่านั้นนะคะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นะคะ เหมาะเหลือเกินกับพิธีกรรายการตื่นมาคุยทุกท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างเช่นคุณวู้ดดี้นะคะ คุณควรจะอ่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่า มีเงินรวยไปก็ใช่ว่าจะมีความสุข ถูกต้องไหมคะทำงานหนักมาเพื่อทุกวันนี้คุณทำเพื่ออะไรกันคะ หรือคุณมดดำคะคุณมีทรัพย์สินคารเยอะแยะมากมายที่ดินบ้านเบิร์ดต่างๆนานามีเยอะไป คุณมีความสุขจริงหรือไม่ เงินที่คุณหามาได้ ไปเลี้ยงผู้ชายหรือว่าไปใช้จ่ายกับผู้ชาย คุณคิดว่าเขามอบความรักอันแท้จริง ให้คุณหรือเปล่า วันหนึ่งเงินหมดไปอะไรกันเหรอคะที่คือความสุขที่แท้จริงของคุณ อย่างธัญญาก็มีลูกธัญญาก็มีสามีเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดถึงเรื่องว่าผู้หญิงต้องสอนลูกยังไง สอนให้จน แม่บอกไว้เหมือนกันว่าวิธีการแบบบอกลูกสมัยนี้ถึงแม้ว่าเรายังไม่เคยมีประสบการณ์ก็ตาม แต่ว่าเราอ่ะแบบทำงานเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับผู้หญิงมาตลอดแล้วเราก็เป็นคนแบบเกิดมาในบ้านที่ไม่ใช่แบบร่ำรวยอะไร ก็แบบแม่ก็สอนให้เราแบบจนมาตลอด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานให้รู้จักคิด รู้จักการแก้ไขปัญหาสำหรับพี่ตั๊กนะคะ หนูว่าอยากจะมอบให้เลยค่ะ จริงๆแล้วพี่ตั๊กเป็นคนดูแลตัวเองดีเลิศอยู่แล้วนะคะ มีอันนึงที่เขียนถึงแบบว่าลูกวัยรุ่นค่ะ อยากให้พี่ตั๊กได้ลองอ่านเช่นเดียวกัน เพราะเรารู้ว่าพี่ตั๊กรักลูกมากนะคะ แล้วก็แบบมีความแบบดูแลลูกอย่างใกล้ชิดมากเป็นพิเศษ แต่ว่าเด็กสมัยนี้ไม่เหมือนกับสมัยเราแล้วค่ะพี่ตั๊ก เพราะฉะนั้นเป็นอย่างไรก็อยากให้พี่ตั๊กได้ลองอ่านดู เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยที่ 5 รอบตัว หรือแม้แต่กระทั่งคุณแจ็คเองนะคะ คุณก็มีเกินแล้วนะคะ ปัจจัยที่ 5 คุณนะคะ โทรศัพท์มือถือนะคะ หรือข้าวของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่บอสคุณให้นะคะ หรือคุณไปเสาะแสวงหาเองก็ตามเนี่ยนะคะ ถามหน่อยทุกวันนี้คุณตื่นมาคุณก็ต้องโทรศัพท์ คุณเข้าไป ก็ต้องโทรศัพท์ คุณจะกินข้าว คุณจะทำงานเนี่ย ก่อนเข้ารายการดิฉันเลยรู้เลยว่าคุณกดโทรศัพท์กันอยู่ เม้นกันอยู่ โพสต์รูปอะไรกันอยู่ตลอดเลย มันขาดสติไหม มันขาดสมาธิกันไหม เวลาเราทำอะไรทุกวันนี้จ้องต่อจอไปด้วย พูดกับคนอื่นไปด้วย คนเราไม่สามารถทำสองอย่างได้ในภายในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้คนเราอะมีปัจจัยที่ 5 เยอะมากเกินไป
ขอบคุณมากคุณ
โอ้
ขอบคุณ
กะละแม
ครับคุณ
แม่
ฝากยาว
กะละแม
ขอบคุณมากเลย
มาก
จริงจริงแล้วจะบอกว่าเธอว่าวยาวกว่านี้นะฮะเป็นชั่วโมงเลยแต่ว่าเวลาเราน้อยนิดนึงแม่เลยตัด
ฝากทุกคน เหรอ
อ่า
เหลือแค่นี้โทษทีนะเพื่อน
แต่ฟังก็เพลินดีนะ
เอาอย่างนี้ ตัวเองอานมาเนี่ยมันจะมีอยู่อันหนึ่ง
เพลินเพลินเพลิน่
ว่า
ว่า
เขาบอกว่าคุณเคยได้รับความสุขจากรปภไหมฉันบอกอุ้ยตายพระจันทร์ศรีทำไมเธอไปมีความ
มีด้วยเหรอ
มีหัวข้อนั้นมันคืออะไร
สุขจากรปภ มีเลยรปภที่รักของนางเนี่ย
ก็วันก่อนไงรปภ
หน้าตาดี
ไม่ชอบใจหมาก็ตีหมาจนตายเลยเห็นไหม
นี่ไง รปภรอรักแต่เขาบอกว่า
คืออะไรคืออะไรแปลว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี
พัชรก็พยายาม่
ขออนุญาตพูดนิดนะคะเวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะไปเหยียบเท้าปลาใคร
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นก็ มันเราเป็นสื่อนะคะมันมีหลายครั้งที่พูดไม่ถูกใจแล้วเดี๋ยวนี้มันมีโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ่า ครับ อืม
ก็ด่าเราเพราะเราเป็นสื่อเราก็พูดอย่างเงี้ยกลางๆถ้ารปภท่านไหนดีเราก็ว่าดี
อืม อืม
นะ
อืม
ครับ
จริงๆพี่พักนี้พี่ก็จะโดนนะพี่ก็รู้ว่ามดดำโดนบางทีเรา
ครับ
ก็ขาดความมั่นใจเหมือนกันเราก็เบื่อนะแทบอยากจะเลิกทำงานกัน
เออเออ
อืม
พูดไม่ถูกใจอย่างง้นอย่างนี้
แต่สุดท้ายเรามาคุยกันว่ามันคือหน้าที่เรา
เราทำงาน ถูก
อืม
และมันคือหน้าที่ของเรา
มันคือหน้าที่เราค่ะ ใช่ไม่งั้นเราก็เนียนๆไปหลังกะ
นี่ เนี่ยไป
รายการมันจะสนุกได้ไงมันก็ต้องมีแย้งมีโต้มีตอบ
อ่า อ่า
ต้องการจะดีค่ะดีครับผมเหมาะสมครับท่านเหรอต้องการอย่างนั้นหรือเปล่า
เออ อันนั้นผมว่าไม่ใช่สื่อที่ดีแล้วล่ะครับนะฮะ
อืม อืม
ใช่
ว่ากันไป
เมื่อกี้คุณจะบอกว่าอะไร
รปภรอรักของกาละแมที่ก็ว้ายทำไมเพื่อนสาวฉันอะไรจะ
ทำไม เปิดเจอ
หาแฟนไม่ได้ต้องไปรปภแล้วเหรอ
เรา เดี๋ยวรป
อ่า
เออ
ภเขาทำอะไรเหรอ
จริงๆปรากฏกันแบบมดดำแกลองคิดดูนะ ว่ายังไงก็แล้วแต่เราไปไหนไปที่ทำงานไปคอนโดไปไหน
ต้องเจอ
คนแรกที่แกเจอคืออะไรรปภ
รปภ
อ่า
เราเคยคิดจะยิ้มให้เขาบ้างไหม
อืม
เราเคยเจอบางคนไปลุกดาวเขาว่าเขาคือรปภแต่บางทีเนี่ยรปภนั่นแหละคือตัวช่วยของเรา
อ่า
อืม
ใช่
อืม
จริงๆก็บอกเพราะฉะนั้นเนี่ยกาละแมกำลังจะสรุปว่าเฮ้ยบางคนเนี่ยรอบตัวเราเนี่ย
อืม
เรามองข้ามใครไปอยู่หรือเปล่า
อ่
อืม
คนที่เรามองข้ามไปอยู่ไม่แน่นะคนคนนั้นแหละคือช้อยที่จะเป็นตัวเลือกในการช่วยชีวิตคุณ
า อืม
อืมจริงจริงจริง
ถูกจริง แล้วอ่านปุ๊บ
เออเขาคิดเยอะ
ว่าพัชรศรีนางคิดได้
อ่ะ
เออคิดได้
พอละคุณได้เปอร์เซ็นต์เยอะจาก
มีอะไรอีก
โอเค
หนังสือแล้ว
นี่
ได้ 10%
ปัจจัยที่ 5 Happy Story by กาละแม
นี่ แล้วต้องบอกว่าวันเสาร์นี้นะคะ 19 ตุลาคมนี้เป็นวันเกิดของคุณกาละแม
ถูก
อ๋อ
ด้วยนะคะก็ต้องขอ
เกิดเดือนตุลาด้วยเหรอ
เดือนตุล
เดือนนี้
เดือนตุลา
นางเกิด
า
เป็นคน
เสาร์นี้
ใช่
ตรง
ก็
อ่า
เป็นคนยุติธรรม
ต้องขอ Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะคะใครที่อยากที่จะไปเจอคุณกาละแมเนี่ยแบบใกล้ชิดเลยเนี่ยตัวเป็นๆเลยนะคะ
ค่ะ
ไปเจอได้ที่บูธเคล็บไทยตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง6โมงเย็นนะคะ ที่ลานเอเทรียมศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ
นี่